สวัสดีครับทีเด็ดหนุ่ยไดโนวันนี้นะครับมีมาฝากเหมือนเดิมครับวันจันทร์ก็แน่นอนครับศึกมวยไทยพันธมิตรที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับวันนี้เป็นชุดเล็กนะแต่ว่าเป็นนัดเล็กดีรถโตนะฮะยอดไอแอดเต็มไปหมดเลยน่าดูมากๆนะครับฝากไว้2คู่แล้วกันเริ่มตั้งแต่คู่ของเหนือธรณีช.5 พยัคฆ์นะครับหรือว่าสิทธิ์กำนันลือเจอกับเพชรกิติสิทธิ์นายกโกท่าทรายหรือว่าเพชรกิติเฟียสปทุมนะครับก็100 ปอนด์นะครับเคยชกกันมาที่อ้อมน้อยวันนั้นเนี่ยเบียดมากแต่เป็นเพชรกิติที่เอาชนะมาได้เอามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเลทเปิดมาเหนือธรณี19นะครับเหนือธรณีเป็นมวยเข่าแข็งแรงปั้มเหนียวส่วนเพชรกิติฝีมือครบเครื่องหลากหลายกว่านะครับดูความเป็นมวยอาวุธมวย IQ เนี่ยเพชรกิติดีกว่าหน้าทรงหน้าเสือไม่เป็นรองเลทเป็นรองผมว่าหน้ารองไปที่เพชรกิตินะวันนี้ผมว่าหลากหลายกว่าดักแทงตั้งคาเตะแล้วพับคาผมดูว่าทรงมวยมันจะได้เปรียบนะครับจัดไปที่เจ้าเพชรกิติสิทธินายกโกท่าทรายหรือว่าเฟียสปทุมนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่คู่เอกครับอิคคิวซังสอสละชีพครับเจอลักภูหลวงเดชเพชรสีทองนี่ก็100 ปอนด์ร้อนวิชาเหมือนกันโอ้ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะในรุ่นนี้ทั้งคู่เลยอ่ะเก่งทั้งคู่นะครับอิคคิวซังช่วงหลังฟอร์มสดมากแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นมวยที่ฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนอกก็ได้ในก็เหนียวส่วนลักภูหลวงนี่โอ้โหช่วงหลังนี่เตะซ้ายได้ฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินนะครับก็แทบจะไม่แพ้ใครเหมือนกันเพิ่งจะแพ้ล่าสุดให้กับไม้แหลมแบบแพ้พลิกดูน่าชนะด้วยวันนั้นนะครับเป็นมวยที่เตะซ้ายหนักแน่นนะครับหมัดศอกคมนะครับวงนอกเนี่ยผมว่าลักภูหลวงดีกว่าแน่ถ้าชิงจังหวะแรกแข้งนะชอบแข้งซ้ายของลักภูหลวงส่วนวงในก็ตั้งแขนไล่แขนดีๆผมว่าอีคิวซังตีลำบากวันนี้นะฮะฉะนั้นชอบไปที่รักภูหลวงเดชเพชรสีทองครับจะเบียดเอาชนะ อีคิวซังสอสละชีพไปได้นะครับสองคู่วันนี้จัดไปนะครับก็มีเจ้าเพชรกิติแล้วก็ทางด้าน ลักภูหลวงนะครับสำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารวงการมวยนะครับอยากจะดูไฮไลท์มวยมันอยากจะฟังมวยหูฟรีนะครับฝากกดติดตามช่องทางตรงลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้2คู่นะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านเข้าตัวถูกออกตัวบังทุนลาไปก่อนสวัสดีครับ